5 วิธีปรับตัวง่ายเมื่อใช้เลนส์โปรเกรสซีฟ ก่อนที่จะใช้เลนส์โปรเกรสซีฟเรามาทำความรู้จักโซนต่างๆ บนเลนส์โปรเกรสซีฟกันก่อนค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟจะแบ่งออกเป็น 3 โซน โซนแรกก็คือโซนมองระยะไกล โซนที่ 2 คือโซนมองระยะกลาง และโซนที่ 3 คือโซนมองระยะใกล้ ต่อไปเรามาฝึกใช้เลนส์โปรเกรสซีฟกันเลยค่ะ เมื่อต้องการมองไกลให้เรามองผ่านโซนบนของเลนส์ค่ะ หากต้องการเดินขึ้นลงบันได ให้ก้มหน้าลงเล็กน้อย แล้วมองผ่านโซนบนของเลนส์ค่ะ หากต้องการใช้งานระยะคอมพิวเตอร์ ให้กวาดตาลงมาเล็กน้อย มองผ่านโซนกลางของเลนส์ หากต้องการมองด้านซ้าย ด้านขวา ให้หันหน้าตามทุกครั้งค่ะ หากต้องการดูมือถือหรืออ่านหนังสือระยะใกล้ๆ ให้ก้มหน้าลงเล็กน้อย และทิ้งตาหรือกวาดตาลงมาบริเวณโซนด้านล่างของเลนส์ค่ะ ลองนำไปฝึกใช้กันดูนะคะ รับรองว่าปรับตาได้ง่ายอย่างแน่นอนค่ะ มีปัญหาด้านสายตาสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพระเงิน